สวัสดีครับ CuestHouse สวัสดีครับ สวัสดีรอบค่ำวันพฤหัส วันนี้เราไม่มีเบนนี่แล้วนะครับ เบนนี่ได้บ้านแล้ว ไม่รู้เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวค่อยอัปเดตกันนะครับ ตอนนี้เราก็เหลือกันมีเบลล่านะครับปาทู แล้วก็บูเวฟนะครับ แล้วก็มีแมตติบ <coughs> เอ๋ อ่าทุกตัวสบายดีนะครับ อ่า พอดีเลยแมวสามตัวที่อยู่ในนี้ก็เป็นแมวของคุณแม่น้องทั้งหมดนะครับ อ่าส่งงานให้แม่น้องด้วย ทักทายทักทาย สนใจอะไรกันเนี่ยฮะ สนใจอะไรกัน เอ๋ บูเวฟนะครับ หนุ่มรอประจำบ้านเรานะครับ บูเวฟ อืม อึ๊บ มาละเบลล่ามาละ อยู่ไหนละ มาไถๆอยู่ตรงนี้ละ มาถ่ายแล้ว ถ่ายให้อ้อนให้รูปแล้วกงก้นกงก้น <laughs> เบลล่านะครับ อืมสวัสดีแม่น้องหน่อยลูก สวัสดีค่ะแม่น้อง สบายดีนะครับเบลล่า แล้วก็ปลาทู โอ้โหเดินไปอ้อนพี่บูเวฟ อืม ดูความน่ารักของบูเวฟครับ อืม เดี๋ยวกำลังมีปรับตัวให้กับแมวใหม่อีกสองตัวด้วยนะครับ เดี๋ยวเขาชินกันแล้วคิดว่าบูเวฟจะดูแลแมวใหม่สองตัวได้ด้วย แต่ต้องให้เขาชินกันดีๆก่อน อืม ก็ เบลล่านี่ก็โดยรวมแล้วเหมือนเดิมครับ ดีขึ้น ดีขึ้น อ่า เมื่อก่อนนี้คือจะอยู่แต่ในกรงเนาะ อันนี้ถ้านางเวลาเรามานี่ยังมาออกอยู่ข้างนอกกับเรานานๆ นี่ถ้าเราแบบนั่งลูบเขาอยู่นานๆ เขาเขาเขาก็ไม่วิ่งเข้ากรงนะ อยู่กับเราได้แบบนานนะครับ ไม่รู้จะยังไงนาน แต่ว่าถ้าเราเริ่มเลิกเลิกลูบเขาเมื่อไหร่ ปล่อยเขาอิสระเมื่อไหร่ เขาก็จะ กลับเข้าไปอยู่ในกรงเหมือนเดิม ที่ประจำของเขา เบลล่า เบลล่า อ่า ปลาทูนะครับ น้องปลาทู เป็นสาวแล้ว อาจจะรอให้เดี๋ยวรอให้ฮีทอีกสักรอบก็ได้ฮะ แล้วก็หมดฮีทรอบหน้าค่อยพาไปทำหมันก็ได้เนาะอืม นี่นะครับ มา อ้อน เสียงเบลล่าอ้อน อืม กบกุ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 บดูเด้ ตลก ดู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  ดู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  อะไรของนาง อืม อ่ะโอเคไปดูแม่ติ๋มกันบ้าง แม่ติ๋มซ้ำมา สวัสดีค่ะแม่ติ๋มนอนหันหลังให้ตลอด จ้าเอ๋เห็นแต่ก้นเห็นแต่บั้นท้ายอ่ะตรงนี้แล้วกัน อึ๊บสวัสดีครับแม่ติ๋มครับสวัสดีแม่หนูด้วย เมื่อกี้นี่เขาก็นั่งเล่นอยู่ข้างนอกนะครับเพิ่งเดินเข้าไปตอนที่จังหวะพอเราเริ่มเดินเข้ามานั่งใกล้ๆเขาก็ค่อยกระโดดเข้ามาอยู่บนเก้าอี้นี่เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวไม่แน่ใจว่าคืนนี้ถ้าผมอยู่ดึกแล้วเขาออกมาเดินเล่นจะถ่ายให้ดูใหม่เด้อตอนเขาออกมาเดินเล่นข้างนอก ก็ตอนนี้ก็พยายามมอนิเตอร์เสียงหายใจเขาเนาะ นี่ก็ไม่มีเสียงนะครับ เงียบกริบครับ มันจะมีเสียงบ้างเป็นบางครั้งนะฮะตามที่ส่งให้เนาะตามนั้น เอ๋ เดี๋ยวค่อยไปตรวจสุขภาพประจำปีนะลูกนะ ติ่มซ้ำแม่ติ๋มก็สบายดีนะครับเป็นเจ๊ใหญ่ประจำบ้าน ติ่มซ้ำติ่มซ้ำโอเค ทุกตัวสบายดีนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีจากบ้าน CuestHouse ครับ